เริ่มต้นขายของออนไลน์เราควรเริ่มจากอะไรก่อน หลายคนเริ่มผิดพลาดทำให้การขายไม่ดี ต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดลำดับความสำคัญในการเรียนรู้ ว่าถ้าเกิดเราเริ่มต้นขายของออนไลน์เนี่ย เราจะขายอะไร ขายอะไรเริ่มต้นขายยังไง เรามา ดูกันดีกว่าว่าเริ่มยังไง อันแรกเนี่ยหลายคนก็เริ่มจากการหาสินค้า การหาผู้นำเข้าการเรียนรู้จากการยิงแอดเอาจริงๆนะ สิ่งที่ควรเริ่มก่อนนะคือการตึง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  คือการนั้นเว้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ การหาขนส่งอันดับแรกเลยเพราะว่าอะไร คุณไม่ต้องไปเรียนรู้ในการยิงแอดหรอกเพราะว่าอะไร มัน ใครเคยเจอปัญหานี้มั่งแบบขายของ ยัง เรามัวแต่ไปเรียนรู้การยิงแอดเนี่ยอย่างผมอะผมเริ่มขายใน Marketplace ขายในอะไรเงี้ย แต่มันทะลึ่งขายออกเร็วนี่แหละปัญหาแม่งปัญหาคนฟลุก คือบางคนเนี่ยนะยิงไปเท่าไหร่ก็ไม่ออกก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าเกิดคนที่แบบว่าอะไรวะ คนที่ยิงแอด แล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรว่า คนที่ยิงแอดแล้ว มันอันนั้นอ่ะมันฟลุกไงมันฟลุกขายเร็วเขาเรียกว่าขายดีไม่ทางท่องตัวนี่แหละมันจะเกิดปัญหาขายดีเอ้า ขนส่งสมัครยังไม่ทันสมัคร COD เลยอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะแล้วจะไป ส่งจะไปอะไรอย่างไงแบบมันเป็นปัญหาเลยนะว่าแบบคนที่แบบ ขายของดีอะไรอย่างเงี้ย ขายของดียังไม่ทันสมัคร COD เลยแม่งขายได้แล้วอ่ะ มันจะแบบ เฮ้ยมันจะไปยังไงต่อคำถามคือเราจะไปยังไงกันต่อ เพราะว่า แป๊บนึงรองเท้าหลุด เพราะว่านั้นเว้ย เราไม่ได้เตรียมพร้อมในการขายของออนไลน์เอาหมากระโดดหมากระโดด โดนมดกัดแล้วโดนมดกัดแล้วนะ โอ้เยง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 โอ้น่าสงสารไหนมาดูดิมดกัดเงี้ย นี่ โอ้โห ไหนดูดิ โดนมดกัดเหรอ โอ้ไปเยินตรงมดนะ เนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้เริ่มต้นจากการเรียนรู้ และไม่ได้เริ่มต้นจาก หาของดูมันสบายมันจริงๆ เราเริ่มต้นจาก อย่างอื่นก่อนฉะนั้นน่ะขนส่งผมเนี่ยเจอปัญหาคือแบบ ไปตั้งราคาก่อนเว้ยพอไปถึงเวลาส่งสิ่งที่คือเจอคือช็อก ออเดอร์แรก800ออเดอร์ที่2 1,000แต่ของกล่องก็ไม่ใหญ่นะกล่องขนาดเข้าขนาด C แล้วผมไปส่งเคอรี่ไอ้เหี้ยเข้ขอใช้แต่คำไม่สุภาพนะ ผมไปส่งเคอรี่อ่ะไปส่งเคอรี่แล้วค่าส่งกล่อง C แม่ง80 บาทไอ้เหี้ยภาคไกลด้วย เห็นป่ะว่าแบบผมแบบ รู้สึกคือความรู้สึกแรกอ่ะคือดีใจดีใจที่ขายได้ แต่อีกความรู้สึกหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งค่าส่งแพงแพง นะจัดกล้องก่อน ค่าส่งแพงแพง พอค่าส่งแพงปุ๊บ เนี่ยมีขาตั้งเว้ยวันนี้ ไม่ได้เปิดกล้องหน้าวะ พอค่าส่งแพงปุ๊บ แบบว่านั้นนะ แบบรู้สึกไอ้เหี้ยแม่งค่าส่งมันเสียดายไงเข้าใจปะขายของ800ค่าส่ง80ค่าส่งคิดเป็น 10% เนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้เริ่มต้นหาขนส่ง แล้วแบบโอ้ชิบหายแล้วทำไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย ค่าส่งแม่งแพงชิบหายเลยเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อม หลายท่านน่ะขายของแล้วเอ้ายังไม่ได้ทันสมัคร COD อันนี้เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับคนที่ฟุกขายดีนะ หลายคนไปโพสต์ขาย Lazada แม่งอ้าวชิบหายแม่งแถวเห็นมีกลุ่มในกลุ่ม DKY นะไอสัตว์กลุ่มอีกกลุ่มนึง กลุ่มอีกกลุ่มนึงแม่งขายคอร์สกลุ่ม DKY K ที่แปลว่าควยไงสัตว์จริงๆจริงๆจะเป็น DKUY แม่ง มันเหลือเป็นแค่ DKY มีคนก็ตั้งคำถามว่า ขายของ Lazada ได้แล้วจะให้เขามาส่งที่บ้าน จะให้รถมารับที่บ้านได้ไหม เพราะว่า เขาทำงานอยู่ เพราะว่าเขาทำงานอยู่ให้รถมารับที่บ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาทำงานอยู่รถมารับบ้านได้ไหม แล้วกูจะพูดซ้ำทำไมวะไอ้เหี้ยไม่หิวหิวหิว เจ็บคอ ก็มีคนบอกว่าก็ต้องติดต่อไปครับเงื่อนไขคือเมื่อก่อนนะ ไม่ก่อนไม่มีปัญหาหรอก Lazada แต่เดี๋ยวนี้เงื่อนไขค่อนข้างเยอะ คือเงื่อนไขที่จะเปลี่ยนขนส่งแล้วให้ขนส่งมารับที่บ้านได้นี่นะจะต้องมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่านั้นนะ จะต้องมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าคุณต้องส่ง ไม่ต่ำกว่า1เดือนที่ผ่านมาไม่ต่ำกว่า300ชิ้นหรือกี่ร้อยชิ้นไม่รู้ว่า พูดง่ายๆมียอดการส่ง1เดือนที่ผ่านมาต้องส่งเยอะอะ เฉลี่ยวันละ10ชิ้นมั้งหรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้ต้องไปดูเงื่อนไขมันเห็นปะฉะนั้นนะเพิ่งเริ่มขายอะคุณต้องไปส่งเองมึงต้องไปส่งเองแต่ก็ต้องเขาก็ติดทำงานวิธีแก้จริงๆเหรอก็แพ็คของรอ แพ็คของรอแล้วจะไปทำงานก็ไปหาเคอรี่สาขาที่มันเปิดไวๆก็เอาไปโยนทิ้งไว้เพราะว่าการ drop off นะนี่เห็นปะคือเราไม่ได้วางแผนขนส่ง เราจะขายของเรายังไม่รู้เลยว่าส่งแต่ละส่งละอย่างส่งแต่ละอย่างทำยังไง กูก็งงเลยว่าส่งแต่ละอย่างแม่งทำยังไงตอนขายใหม่ๆ เนี่ยของ Lazada ถ้าเกิดเป็น drop off นะเคอรี่คุณไปโยนไว้ได้เลย แล้วเขาก็จะยิงให้คุณเอง ของผมทุกวันนี้ขายไม่ต่ำกว่าวันละ10ชิ้น Lazada นะ30 วันที่ผ่านมานี่ 53,000 54,000 แล้วเห็นป่ะแม่งมันขยายมาเรื่อยๆโดยที่ของก็ขายเท่าเดิม แต่มันขายดีเอง เพราะว่าอะไร มันทำไมขายได้เยอะเพราะว่าไม่รู้อ่ะ มัน ขายบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ดันร้านของเราเองนะในความคิดของผมนะในของ Lazada นะ เนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ย คือเราไม่เรียนรู้ที่จะแบบ เราไม่เรียนรู้ที่จะนั้นนะ ไม่เรียนรู้ที่จะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่เรียนรู้ที่จะเรียนรู้ขนส่งก่อนฉะนั้นนะมันจะเป็นปัญหา การเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะเป็นปัญหาการจัดการเวลาเราขายได้นี่เห็นปะ คือคนขายไม่ได้ก็คือขายไม่ได้แบบ ไม่มีคนทักเลยอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แต่พอคนขายได้แม่งก็มีปัญหาคือทุกคนนะมีปัญหาต่างกันไปแหละ แต่ปัญหาแรกที่ผมเห็นแล้วเราควรปัญหานี้มันไม่ควรจะเกิด ยังขายไม่ได้อะนั้นมึงเลือกสินค้าเหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้ บางครั้งแบบ ขายไม่ได้ครับชิบหายเสื้อผ้าแฟชั่นมันแล้วก็แฟชั่นแบบแฟชั่นเฉพาะกลุ่มเกินไปอะไรเงี้ยไม่แปลกใจที่จะขายไม่ได้ มันแก้อะไรไม่ได้มันไม่มีใครช่วยท่านได้ผมไม่สามารถช่วยท่านได้ทุกสินค้าผมก็ไม่ได้ขายมาทุกสินค้าผม ขายสินค้าที่ถนัดคือกระโปรงทรงเอกระโปรงเทนนิสเครื่องมือช่างโซ่แจกุญแจมือสว่านติดดิวโดอะไรเงี้ยให้มันจังไรแล้ว เนี่ยผมไม่สามารถช่วยในการยิง ad ได้แต่ที่ผมช่วยได้คือเนี่ยปัญหาเนี่ยมันไม่ควรเกิด คือปัญหาขายไม่ได้อะมันก็มึงขายเหี้ยอะไรมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างเราไม่สามารถช่วยได้ แต่ปัญหาว่าแม่งจะมีปัญหากับขนส่งเนี่ยผมช่วยท่านได้เนี่ยผมก็เลยเอามาพูดใครที่แบบเริ่มต้นขายต้องจัดการด้านขนส่งดีๆคือถ้าเกิด Lazada นะ Lazada drop off ใช่ปะ Lazada drop off อะโยนเราเอาไปโยนได้เลยเอาไปโยนทิ้งไว้โยนปึ้งแล้วเขาก็ จะมาเก็บของ จะมายิงแล้วเราไม่ต้องรอรับใบเสร็จก็ได้แต่ของผมเดี๋ยวนี้ดีหน่อยไงของผมเดี๋ยวนี้จีบกับ Lazada จีบกับ Lazada แล้วเขามาส่งให้ ผมได้เรทพิเศษไง ไม่ได้จีบกับ Lazada หรอกผมส่ง Lazada กับ Kerry ผมส่ง Lazada กับ Kerry แล้วขนส่งปัจจุบันผมก็ใช้ส่ง Kerry พอเขามารับไอ้ขนส่งปัจจุบันปุ๊บผมก็ฝาก drop off ไปให้เขาเลยเนี่ยก็กลายเป็นว่าเนี่ยทุกวันนี้ผมไม่ต้องไปส่งไม่ต้องวิ่งไปส่ง drop off เองแล้วถ้าเกิดงานไม่รีบนะแต่ถ้าเกิดงานด่วนก็วิ่งไป ทุกวันนี้ผมสามารถอยู่บ้านแล้วเคอรี่ก็มาได้เนี่ย คือถ้าเกิดจะขายช่องทางตอนแรกอะไม่รู้เดี๋ยวนี้มันเป็นไปนะเริ่มต้นนะคือ DHL ต้องไปส่งที่ DHL ของผมอะ Lazada เนี่ยเห็นปะ ออเดอร์แรก Lazada ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถส่งได้ เพราะว่าแม่งมันขนส่งที่ DHL กูหา DHL ไม่เจอ อีกอันนึงของไม่มีขายกระจกกันรอยของ Xiaomi พระสั่งด้วยของไม่มีเพราะว่าแม่งทำ dropship ชิบหายไงแม่งของไม่มี ตอนนั้นโพสต์เล่นๆไงแล้วแม่งขายได้ของไม่มีต่อให้ของมีก็ไม่รู้จะไปส่งที่ไหน DHL มันอยู่ตรงไหนวะแถวบ้านกูอะไรอย่างเงี้ย ตอนหลังมันมีเคอรี่แถวบ้านมันมีเคอรี่ก็เลยเปลี่ยนเป็น drop off เคอรี่ แล้วก็ drop off ก็ ไปส่งเคอรี่แต่นั้นมา ความเสถียรมันก็โอเคอยู่นะเคอรี่ แต่ damage ก็รุนแรงอยู่ มีกล่องถ้าเกิดแพ็คไม่ดีมันก็รุนแรงอยู่แต่ก็ไม่ทุกกล่องเป็นบางกล่อง ถ้าแพ็คดีก็รอด แต่แฟดแม่งเละแต่แฟดแม่งส่วนมากเละ เนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ย คือปัญหาขนส่งเนี่ยเป็นปัญหาที่เริ่มต้นนะเราควรจะ เรียนรู้ เริ่มต้นเราควรจะเรียนรู้เพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่เรียนรู้ใช่ปะ มันจะเจอปัญหาอย่างนี้บอกอะมันไม่ควรจะเกิดไงเพราะว่าเราไม่ได้เรียนรู้ น่ะเดี๋ยวผมจะไม่รู้ คนที่ตั้งกระทู้ฟัง channel ผมปั๊บนะผมจะไม่ไปคือผมเป็นคนจะไม่ใครเม้นถามเหี้ยอะไรอะผมจะไม่ค่อยตอบอะขี้เกียจไปเม้นขี้เกียจพิมพ์แต่ผมก็จะมาตอบในคลิปเพราะว่าตอบในเม้นบางครั้งมันก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรมากคำถามบางคำถามมันน่าสนใจ อย่างถ้าเกิดสมมติทำงานประจำใช่ปะก็คือแพ็คของเลยแพ็คของแล้วก่อนไปทำงานนะก็เอาไปโยนกับเคอรี่ใกล้บ้าน หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ถ้าเกิดมันไม่เยอะมากใช่ปะมันไม่เยอะมากก็ เอาไปทำงานด้วยแล้วก็เรียกแฟลชมารับ เนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ ตอนที่ก่อนที่ผมจะ ก่อนที่เดี๋ยวกูตอนที่ผมจะ มีเคอรี่ rate พิเศษแล้วเขามารับถึงบ้านเนี่ยนะ ผมตอนที่ผมทำ drop off อย่างเดียวของเคอรี่ใน Lazada นะผมก็ถามเนี่ยมาส่งเยอะแล้วขี้เกียจรับ ขี้เกียจมาส่งอ่ะมารับได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยเคอรี่เขาบอกว่าก็โทร16อะไรก็ไม่รู้เบอร์เคอรี่อ่ะโทรเบอร์เคอรี่ได้เลย โทรก็ให้รถมารับที่บ้านได้1ชิ้นก็รับ เคอรี่ส่งทั่วไป1ชิ้นก็รับ Lazada มารับแล้ว Lazada มาแล้ว เคอรี่1ชิ้นก็รับนะ วันนี้ไม่มีปลายทาง1ชิ้นเขาก็รับ เนี่ยปัญหาขนส่งมันเป็นปัญหาที่แบบ ที่เราควรจะแก้ เราควรจะแก้ตั้งแต่เราควรจะวางแผนตั้งแต่นั้นนะ เพราะว่าขนส่งมันมีผลต่ออะไรหลายๆอย่าง มีปลายทางไหมครับ ครับผมโอ้589 เนี่ยวันนี้ก็ไว้เท่านี้ เพราะว่า ราคามีผลต่อสินค้าที่ขายไงถ้าเกิดสมมติเราได้ของเล็กราคาถูกเราก็จะขายของเล็กอะไรประมาณนี้อ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้นะไปรับของก่อนเนี่ยสิ่งแรกที่ควรหาคือเก็บปลายทางอ่ะไปกลับบ้าน ตาเจ้าลุกลุกมามองหน้าลุกแล้วจะไปจ่ายตังค์ ลุก ลุก ดูมันมึนนะมันมึน ลุกแล้วจะไปจ่ายตังค์ไป ไป แล้ว ให้ลองเทสกันสั่นโกโปรดิ มาแล้ว แล้ว โอ้โหหมา14 ปี วิ่งดีจริงๆ ไป